สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดรอารยา สลิกภูติค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนัชนางเอกสารพัดตุ๊กตาทองจำนวนมากมายหลายรางวัล
พี่คะ พี่คะจะชมกันทั้งทีนี่แบบว่า
ฮะ ยุ้ยนับรางวัลพี่ไม่ถูก
ตอนแรกนึกว่าสนิทกันนะคะเนี่ยไม่รู้
ยุ้ยเห็นพี่เรียงอยู่ที่บ้าน
<laughs> ค่ะค่ะ ก็จะพบกับเราสองคนนี้แหละค่ะนำเรื่องราวที่กำลังอัปเดตอยู่เรื่องสุขภาพมาพบกันกับเรารายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป
Top Top ค่ะ คุณผู้ชมคะ เราจะมาพูดถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ กรมควบคุมโรคเผยว่าคนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นปีละ สามแสน คน ฟังแล้วตกใจไหมคะ ดรยุ้ยคะ สามแสน คนเสี่ยงกับภาวะแทรกซ้อน แพทย์แนะให้งดเค็มให้คุมน้ำตาล และคุมน้ำตาลเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้เกิดน้ำตาลในเลือด ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยพบว่าผู้ป่วยเบาหวาน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านคน อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผู้ป่วยเบาหวานอีกชนิดหนึ่งอะนะคะ เขาเรียกชนิดสอง เบาหวานมีสองชนิดใช่ไหมคะ
ใช่ มีสองชนิด
ค่ะ เบาหวานชนิดสองนี่เพิ่มถึง เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านคนค่ะ ในขณะที่เบาหวานประเภทหนึ่งนี่กับเบาหวานประเภทสองเนี่ยเรายังไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าอะไรเบาหวานประเภทหนึ่งอะไรเบาหวานประเภทสองแล้วทำไมตัวเลขต่างกันอย่างนี้นะคะ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านคนกับ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านคน ถามดรยุ้ยค่ะ มันต่างกันยังไงคะเบาหวานประเภทหนึ่งประเภทสองค่ะ
คือเบาหวานนะคะ มันแบ่งออกเป็นสองแบบ ประเภทหนึ่งเนี่ยมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นเบาหวานทั้งหมด ก็คือแบบเป็นเบาหวานที่เกิดในในเด็กอะค่ะ ก็คือมันอาจจะเกิดจากพันธุกรรม หรือว่าเกิดจากตับอ่อนถูกทำลายเฉียบพลันด้วย autoimmune หรืออะไรก็ตาม ก็เด็กพวกนี้ถ้าอายุไม่เกินไม่ถึง สามสิบอะบางทีเนี่ยมันเกิดเบาหวานเฉียบพลัน เช่นวันนี้น้ำตาลในเลือดปกติ แต่พรุ่งนี้ตื่นมาน้ำตาลอาจจะไปที่แบบ สามสี่ร้อย เลยเขาเรียกว่าเบาหวานประเภทที่หนึ่งมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเบาหวานที่เกิดจากพฤติกรรมการกินของเราเอง จนกระทั่งเรากลายเป็นเบาหวาน
อืม
ยุ้ยจะบอกว่าศูนย์ที่ทำให้เราติดน้ำตาลนะคะ เขาเรียกว่า
ค่ะ
sugar addict อ่ะ มันเป็นศูนย์เดียวกันกับการติดเฮโรอีนในสมอง
อู้
คือ heroin addict กับ sugar addict เนี่ยมันมี receptor ตัวเดียวกันในสมอง เพราะฉะนั้นการลดละเลิกแป้งและน้ำตาลต้องหักดิบ เหมือนเหมือนหักดิบแบบยา
อืม อ๋อเหมือนเหมือนหมอบอกกับแม่พี่ค่ะคุณหมอบอกกับแม่พี่ว่าถ้าเขาเรียกค่าค่าน้ำตาลใช่ไหมคะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ถือว่าเป็นเบาหวานค่ะต้องกินยาต้องกินยาเบาหวานละค่ะหมอบอกแบบนั้นนะคะอย่างนี้ถ้าค่าน้ำตาลเลือดเราระหว่างหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยถือว่าอันตรายหรือยังคะดรคะ
เดี๋ยวยุ้ยเล่าให้ฟังก่อน คือตัวยุ้ยอะยุ้ยทำปริญญาเอกชะลอวัยที่แม่ฟ้าหลวง แต่ยุ้ยทำปริญญาเอกเรื่องเบาหวานค่ะยุ้ยทำแลบที่คาโกชิมะเมืองฟุกุโอกะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ทำเรื่องของเส้นเลือดในสมองแตก เพราะว่าเบาหวานเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคที่นำไปสู่เส้นเลือดในสมองแตก หรือไม่ก็ไตวายเฉียบพลันแล้วก็เรื้อรัง คราวนี้น้ำตาลในเลือดที่อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยเราบอกเราโดนสอนว่าถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเราต้องจ่ายยาคนไข้นะแต่จริงๆอ่ะค่าน้ำตาลในเลือดที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิโมลต่อเดซิลิตรเนี่ยเซลล์ในตับอ่อนของเราเหลือ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ มันตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง
เท่าไหร่นะคะร้อยยี่สิบห้า
ใช่ เพราะฉะนั้น
ตับอ่อนตายไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในชะลอวัยอ่ะน้ำตาลเราอ่ะจะต้องไม่เกินหนึ่งร้อย
โอ๊ยตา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 ยแล้วมันถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราเกินหนึ่งร้อยแล้วเรามีตัวช่วยไหมคะ
ยุ้ยมีตัวช่วยค่ะ
ดรคะ
เพราะว่ายุ้ยจะเล่าให้ฟังอย่างที่เล่าบอกว่ายุ้ยทำทำแลบอะค่ะทำแลบเพื่อเพื่อเพื่อสอบจบอะเพื่อตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์โลกอะยุ้ยทำที่คาโกชิมะการทดลองของยุ้ยอะใช้สารสกัดจากลูกหม่อนพี่เปิ้ลเราสกัดมาแล้วก็แบ่งการทดลองเป็นสามเฟส
อืม
เฟสแรกอะทำในเซลล์ว่าปริมาณที่เราจะให้คนไข้กินไม่เป็นพิษ เฟสที่สองยุ้ยทำในหนูที่ถูกตัดต่อยีนให้เป็นเบาหวาน เฟสที่สามอะทำทำในคน
อืมเป็นงานวิจัยที่ทำถึงสามเฟสนะคะ
ใช่
คือทั้งในสัตว์ทดลองแล้วก็ทั้งในแลบทั้งในมนุษย์
ใช่
นะคะสามเฟสเลยทีนี้ผลงานวิจัยออกมายังไงบ้างคะดรคะ
ผลงานวิจัยน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นเป็นงานวิจัยของยุ้ยเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พูดได้เนาะ คือผลงานวิจัยเนี่ยยุ้ยตัดตับอ่อนของหนูค่ะ ออกมาก่อน ตอนที่หนูเป็นเบาหวาน แล้วก็ตัดตอนที่รักษาแล้ว ห่างกันสามเดือน ก็ปรากฏว่าตับของตับอ่อนของหนูอะมีการซ่อมตัวเอง ในกล้องจุลทรรศน์
อืม
จากที่เราเคยเคยคิดว่าตับอ่อนซ่อมไม่ได้ ปรากฏสารสกัดจากลูกหม่อนซ่อมได้ คราวนี้ยุ้ยมีคู่ partner วิจัยด้วย
ค่ะ
เขาเรียกว่า co-author ในในงานวิจัยยุ้ย
ค่ะเป็นดร
ชื่อ เป็นคุณหมอ
คุณหมอ
เป็นคุณหมอศัลยประสาท ก็ชื่อดรคิคุจิ ดรคิคุจิขอสมองหนูของยุ้ยไปไปด้วยเพื่อทำวิจัยต่อ
หน้าตาเขาเรียบหน้าตาเขาเรียบมากเลยตอนที่พี่เจอ
อ่าเขาน่าเรียบทุกคนในญี่ปุ่นอ่ะ
<laughs> หน้าเขาไม่มีความรู้สึกอะไรเลยค่ะ
ยุ้ยไปญี่ปุ่นหน้ายุ้ยมีมิตินะ อยู่เมืองไทยหน้ายุ้ยเรียบมากเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วแบบว่า ดรคิคุจิอะค่ะ ขอสมองของหนูไป เสร็จแล้วเขาก็พบว่าหนูที่เป็นเบาหวานเนี่ย มันจะมีคราบเหลืองในสมอง แต่พอจบการทดลองเนี่ย ปรากฏว่าคราบเหลืองที่เรียกว่า beta amyloid plaque อะ ลดลง ดรคิคุจิก็เลยขอ paper ไปตีพิมพ์ของเขาเอง เพราะเขาเป็นหมอสมอง
โอ้พี่อะทึ่งจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าถึงอย่างที่บอกนะคะสามเฟสงานวิจัยที่ทำกัน แล้วเอ่อพี่เห็นสไลด์ของคุณยุ้ยแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดอะ
ก็ดูยากอยู่
ค่ะ
ยุ้ยก็ดูไม่ค่อยเป็น ยุ้ยก็ไปเอาหมอพาโถมาดูให้
ค่ะ นั่นแหละค่ะ จากที่ดรยุ้ยพูดอธิบายให้เราฟังมาเนี่ยนะคะ เราก็นำผลิตภัณฑ์มาต่อยอดเป็นสูตร สารสกัดเมล็ดองุ่น ผสมสารสกัดจากลูกหม่อน พร้อมผลงานวิจัยของดรยุ้ยนะคะ
อืมอืม
พร้อมผลงานวิจัยนะคะ ส่งประกวดนวัตกรรมโลกได้รางวัลเหรียญทอง โอ้ดีใจซะนะคะ ได้รางวัลเหรียญทองนวัตกรรมโลกที่บรัสเซล ยูเรกา สองพันสิบหก ค่ะ ปี สองพันสิบหก ที่ประเทศเบลเยียม เรามาต่อกันในเบรกที่สองนะคะว่าทำไมเราถึงได้ตรงนี้นะคะสำหรับท่านที่สนใจ Grape สิบ plus Mulberry คือสารสกัดเมล็ดองุ่นผสมสารสกัดลูกหม่อนเนี่ยเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกัน แต่ถ้าใครสนใจนะคะคุณผู้ชมที่ฟังแล้วสนใจเรื่องราวที่เราคุยกันนี้ก็สอบถามมาเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Top Shopping พร้อมกับเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเบรกที่สองค่ะ สักครู่ค่ะ
อาการของโรคเบาหวานประเภทที่สองเกิดจากการกินแป้งและน้ำตาลมากเกินไป อาจมีอาการกระหายน้ำอย่างมาก ปากแห้ง หิวบ่อย ปัสสาวะบ่อย เช่น ทุกชั่วโมง และมีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักตัวอย่างรวดเร็วในระยะสั้น ไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างรวดเร็ว แผลหายยาก แผลหายช้า คันบริเวณผิวหนัง หรือขาหนีบ ควรพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย